ຂ້ອຍງຶດແຮງ มันไปเอาเสือกมาแต่ใส มันไปเอาเสือกมาแต่ใส แบบนอนคิดเบิดคืนว่ามันไปเอาเสือกมาแต่ใส บอกฮะ แล้วตอนที่เวลามันผูกนะ บ่มีใครเห็นหวะ บอก สู้อยู่กันจังไหน สู้บ่มีใครเห็นหวะฮะ ผูกนะ คันมันผูกอยู่บอนลี้ลับหันกับใคร ผูกอยู่บอนของเอี้ยมอีก สู้อยู่กันจังไหนฮะ สู้
คนลาวแห่ตั้งคำถามถึงสาเหตุที่แท้จริงเกี่ยวกับการตายของโจรปล้นคำที่อาจจะบ่แม่นการปิดชีพตัวเอง แต่อาจจะเป็นฝีมือของผู้มีอำนาจ ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการปล้นคำแต่ละครั้งของโจรรายนี้ จึงเฮ็ดให้การตายของโจรบ่แม่นการปิดชีพตัวเอง แต่อาจจะเป็นการฆาตกรรมก็เป็นได้ ซึ่งก็สืบต่อกับข่าวฮ้อนแฮงอันดับหนึ่งของสปปลาว เกี่ยวกับการตายของท้าวอากงศรีละสอนโจรปล้นคำอันดับหนึ่งของสปปลาว ที่ได้ปล้นฮ้านคำฮ้านเพชรทั่วสปปลาวมาแล้วหลายครั้ง และแต่ละครั้งก็ลอยนวลจนมาถึงการปล้นฮ้านคำพอใจ และหลบหนีไปกบดานอยู่ประเทศไทยเพียงหนึ่งวันก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยจับได้ในวันที่เก้ามิถุนายนสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมา และได้นำโตกลับมาสปปลาวในวันที่สิบมิถุนายนสองพันยี่สิบสามแต่จังได๋ก็ตาม หลังจากเดินทางมาถึงสปปลาวเพียงสองวันก็กลับมีข่าวว่าโจรดังกล่าวได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยโดยได้อ้างสาเหตุว่าเป็นการปิดชีวิตตัวเองด้วยการแขวนคอในห้องขังในวันที่สิบสองมิถุนายนสองพันยี่สิบสามและหลังจากข่าวดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกมาก็ได้เฮ็ดให้คนลาวจำนวนหลายพากันซอกและถกเถียงกันต่อกับการตายของโจรดังกล่าวที่เบิ่งแล้วบ่สมเหตุสมผล เนื่องจากได้มีรูปภาพสภาพศพที่เบิ่งแล้วบ่แม่นการตายจากการแขวนคออย่างแน่นอน พอโจรอยู่ในห้องขังจะหาเสือกมาได้แนวใด และท่าของสภาพศพแม่นท่านั่งบ่แม่นการยืน ส่วนลิ้นก็บ่ออกจากปากคือกับสภาพศพของคนแขวนคอทั่วไป และด้วยเหตุนี้เองจึงเฮ็ดให้สังคมลาวต่างก็สงสัยไปตามๆกันว่า หรือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นเพียงการจัดฉากขึ้นมา และแท้จริงแล้วเป็นการฆาตกรรมจากฝีมือของผู้มีอำนาจ บุคคลที่ได้รับผลประโยชน์จากการปล้นฮ้านคำฮ้านทองแต่ละครั้งของโจรรายนี้ เพราะย้านกลัวว่าในการสืบสวนโจรผู้นี้อาจจะเปิดโปงสาวถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลังการปล้นคำในแต่ละครั้งจึงได้สั่งเก็บก็เป็นได้ ซึ่งจะได้ก็ตาม นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลบางส่วนจากเน็ตไอดอลจอมแสของสปปลาวที่มีนามว่าประธานโจ โดยเพิ่นก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจต่อกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
มันไผเบิ่งรูปนั่นละผู้ใดเชื่อ เนาะ คนนั่งอยู่ แล้วบักโจรตัวนี้นะ หมอนักโทษคนนี้นี่นะ จะเบิ่งมัน มันเป็นคน มันเป็นคนอันนั้นซะบ่ มันเป็นคนที่มันจะคิดสั้นซะบ่ คุกมันก็เคยเข้ามาละ ปีสองปี ปล้นมันก็ปล้นจนเมื่อยปล้นละ เฮาเฮาเห็นกันนะนะ เฮาเห็นว่ามันปล้นหั่นนะ สี่เทื่อ ข้าแต่มันห้อยแหกคุกออกมานะ แต่ว่ามันเฮ็ดหลายกว่านั้น ไหน ที่แบบเฮาบ่มีข้อมูล แบบบ่มีหลักฐาน ที่เป็นกล้องวงจรปิดนะนะ ตามหลายคนยืนยันว่ามันเฮ็ดหลายกว่านั้น เนาะ คนจังซี่ว่ามันสิคิดสั้น บ่ คันบ่แม่นเป็นการฆาตกรรม ฆาตกรรมปิดปากบ่ แล้วก็มาจัดซาก ก็คิดว่ามันบ่ make sense แล้ว มันบ่สมเหตุสมผล
ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์ของคนลาวจำนวนหลายที่ต่างก็ออกมาถกเถียงและสันนิษฐานถึงสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์ดังกล่าวที่เบิ่งแล้วบ่จบง่ายอย่างแน่นอนเพราะต้องมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่สั่งเก็บโจรรายนี้โดยคอมเมนต์แรกเพิ่นก็ได้กล่าวว่าคนเฮ็ดผิดถูกดำเนินคดีทางด้านกฎหมายอันนี้ก็เห็นดีนำถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดบ่เข้าข้างไผทางนั้นแต่อันนี้ของใจบ่อนตำรวจไทยส่งโตให้แล้วบ่ฮอดเจ็ดมื้อซ้ำพอมาฮอดลาวปึบผู้ต้องหาก็ถูกทำร้ายร่างกายโลดคือในวิดีโอในโลกออนไลน์ที่เห็นกันและกลับยังมาตายในห้องขังแบบน่าสงสัยอีกอยากถามว่ามันละเมิดสิทธิมนุษย์บ่ที่เป็นคนคือกันผู้ต้องหากับถูกซ้อมถูกตีแบบนี้มันบ่แฟร์ถึงสิเป็นโจรก็ตาม ยันมันอยู่เบื้องหลังที่ได้รับผลประโยชน์จึงป้าปล่อยให้มันลอยนวลหาลอปุ่นเพชรปุ่นคำมาให้ส่วนตำรวจที่เกี่ยวข้องก็นำจับมันบ่ได้ยันมันออกมาปากว่ามีผู้อยู่เบื้องหลังจึงต้องสั่งเก็บมันก่อน ข้อยคิดว่าเลาบ่ได้ผูกคอตัวเองเพราะมันเป็นไปบ่ได้ที่นักโทษจะมีเสือกหรือมีอาวุธในสถานที่สืบสวนหรือกักขังของเจ้าหน้าที่เพราะมันคือการฆาตกรรมเลาแล้วเฮ็ดทำท่าว่าเลาฆ่าตัวเองยอมรับว่าเลาเฮ็ดผิดแต่มันก็ควรอยู่ในขบวนการการตัดสินของศาลว่าจะลงโทษแบบใดควรใส่กฎหมายบ่แม่นกฎเถื่อนขอให้ผู้ใหญ่สืบสวนเรื่องนี้และออกมาให้คำตอบต่อสังคมโดยด่วนถึงว่าสิเป็นผู้ต้องหาก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายบางคนค้ายาเสพติดที่มีความผิดใหญ่กว่านี้ยังบ่ฆ่าทิ่มแต่นี่เป็นการฆาตกรรมโดยเจตนาของจริงบ่มีไผเชื่อดอกว่าเลาฆ่าตัวตายไผเอาเสือกไปให้เลาทั้งๆที่เลาถูกใส่กระแจมือไว้แล้ว กะเทินได้เก็บแล้วก็ให้มันเนียนๆแน่ หนึ่ง เอาสายหัวส่งมันเองมามัดใส่คอก็พอน่าเชื่ออยู่ ส่วนสายแอวนี่บ่สามารถมีในห้องอยู่แล้ว สอง ต้องผูกเสือกใส่บ่อนสูงให้ตีนวิดพื้น สาม ถ้าตายแล้วต้องดึงลีนมันออกมานำ อันนี้กับนางพื้นเสือกบักใหญ่ถ้าผูกคอตัวเองหลายคนก็บ่เชื่อดอก ถ้าให้ข้อยคิดตามความเป็นจริงเด้อ โจรอยู่ในห้องสืบสวน ตำรวจใส่กระแจมือ แล้วเฮ็ดแนวใดจังสามารถผูกคอตัวเองได้ มันเป็นไปบ่ได้ดอก ที่จะปลดกระแจมือของโจรในห้องสืบสวน นอกจากเข้าคุกแล้วจังปลด ข้อยว่ามันปล้นได้ฮอดสี่เทื่อ มันต้องมีเทื่อที่ห้าถ้ารอดออกไปได้ บ่ว่าสิใจน้อยและฆ่าตัวตายบ่ บ่ว่าตี้ แล้วเสือกมาแต่ไส ไผเอามาให้ คันว่าสิปิดชีพตัวเอง น้อยนักน้อยหนา ที่โจรในลาวจะฆ่าตัวตาย ส่วนหลายคือสิมีแต่คิดอยากออก อยากกลับไปปล้นไปลักอีก อันนี้สิฆ่าตัวตายย้อนปล้นคำสี่เทื่อ แล้วถูกจับได้ ข้อยว่ามันบ่แม่นแล้ว ตามความคิดข้อยมีสองอย่าง หนึ่ง ผู้เกี่ยวบ่อยากอยู่ในโลกนี้แล้ว บ่อยากรับใช้กรรมใช้ชีวิตในคุกตลอดไป สอง มีคนสั่งเก็บปิดปาก เพราะย้านความลับแตก พอปล้นสามสี่ครั้งผ่านมา ก็ต้องมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้ส่วนแบ่งนำกัน จึงบ่ถูกจับจักเทื่อ จนเรื่องนี้มันบานปลายมาจุดนี้ นั่งผูกคอแบบนี้มันบ่พอสิตายดอก นอกจากว่ามีการฆาตกรรมเพื่ออำพรางคดี เพื่อบ่ให้นักโทษซักทอดหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังคดีดังกล่าว ซึ่งนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวลาวที่ต่างก็ออกมาตั้งคำถามต่อกับเหตุการณ์ของโจรรายนี้ว่าอาจจะมีผู้ที่อยู่เบื้องหลังสั่งเก็บโจรรายนี้ก็เป็นได้